สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ พอดีว่ามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกให้ผม ช่วยสอนปลดรอบเครื่องยนต์หน่อยนะครับ ก็ เข้ามานะครับ ถ้าในหน้าของ API นะ ผมเป็นแต่ API นะครับ อย่างอื่นผมไม่เป็นนะ ต้องเข้ามาที่ แป๊บหนึ่งครับ หาก่อน นี่ TRIM เนี่ยนี่ตรงนี้ แล้วก็ limit นี่ limit engine limit setup นี่ตรงนี้จะเป็นรอบนะครับ 15,000 นี่คือ 15,000 รอบนะครับ รอบถึงจะตัดนะ แต่นี้ก็สูงไปเดิมๆก็น่าจะประมาณ 9,000 หรือ 10,000เนี่ยนะครับ ก็ ให้ใส่เลขให้ตรงด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เขียนไป1หน่วย10ร้อยพันอย่างเงี้ย แบบลืมเปลี่ยนไงลืมใส่ศูนย์อีกตัวหนึ่งเนี่ย สตาร์ทไม่ติดนะครับ บอกเลย ผมเคยพลาดมาแล้วเหมือนกัน ต้องใส่ให้ครบนะครับ ถ้า 15,000 ก็ 15,000 นะครับ แต่ถ้าจะเป็นหลักพันก็ 9,000 อะไรก็ว่าไปนะครับ โอเคครับ ก็อ๋อ ไอ้ 1,500 มันอาจจะยังพอติดนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะปลดไป 10,000ใช่ไหม แต่ดันไปเขียนว่า 1,000เนี่ย โอ้จบเลยครับรถไม่ติดนะครับ หรืออาจจะติดเหมือนจะติดแต่ก็ไม่ติดนะ โอเคเร่งก็ไม่ได้นะ เพราะมันจะตัดไว้ที่1,000 รอบ ต้องใส่ศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ การปลดรอบเครื่องยนต์นะ สูงสุดได้กี่หมื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ารถก็ไม่เคยทำแรงขนาด ไป 12,000 13,000 14,000 15,000นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็เมื่อเราตั้งรอบเครื่องยนต์ไปแล้วใช่ไหม ไอตัวเนี้ย แนะนำว่าเราก็ตั้งให้มัน เท่ากับรอบไอเนี้ยไอตรงข้างหลังสุดเนี่ยช่องเนี้ยช่องหัดหลังสุดเห็นไหม เราก็ตั้งควรจะตั้งให้มันเป็นรอบที่ สูงสุดของเราด้วยนะ สมมุติว่าเมื่อกี้ เรา 15,000ใช่ไหม แล้วเขียนไป 15,000 หน่วย10ร้อยพันหมื่นนะครับ 15,000และเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นที่ 1,000เลยก็ได้ ไม่ต้อง500ละปกติมันจะเป็น500นะ ก็ คลุมไปเลยครับ คลุมไป แล้วก็กด I นะครับ ปุ๊บมันก็จะเฉลี่ยนะครับ ทุกๆช่องเนี่ย จากช่องนี้นะครับ จากช่องนี้ ไปถึงช่องนู้นน่ะ นู่นช่อง 15,000เนอะ มันก็จะเฉลี่ยกันให้เขาเรียกว่าอย่างไงให้มันขึ้นไปแบบ เท่าๆกันนะครับก็จะประมาณนี้นะ ของใครตรงนี้เป็น500ก็ ไม่ต้องใส่500ก็ได้ใส่เป็น รอบปกติที่เครื่องยนต์ทำงานเลยก็ได้ครับรอบเดินเบาอ่ะ เดินเบาอยู่ที่สมมติว่า700รอบต่อนาทีก็ตั้งไว้700ก็ได้นะครับจะได้ เริ่มจูนได้ตั้งแต่ต้นคันเร่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปใส่ตรง500อ่ะ บางทีตรง500ไม่มีผลนะครับก็ต้องขึ้นมา1,000 กว่านี่แหละก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตอบให้แล้วนะ ก็เป็นประมาณนี้นะผมเป็นแค่นี้แหละ ผมก็ ไอ้ถ้าเรื่องรีมแมปทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับยังไม่ได้ไปเรียนมาเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ